เหี้ยบอลนั่น เฮ้ยเหี้ยเหี้ย เฮ้ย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 โป้โป้ทำอะไรทำอะไรหน่อยดิเฮ้ย ยอมยอมละ โอ้ โอ้ยกูเหนื่อย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ย ไอ้โป้โป้ยอมโป้โป้ยอมโป้ยอมโป้โป้ โป้กูยอมแล้ว ยอมโอ้ย ทำไมมันรู้ด้วยว่าต้องแย่ โอ้ยเหี้ย โอ้ยตัดตัดออกไป กูขอขึ้น
อย่าขึ้นเตียง
โอ้ย ไอ้กูขอโทษ
ไอ้เหี้ย
โทษโทษเฮ้ยมึงมาอยู่บอกหมามึงมาอยู่กูว่า โอ้ยเหี้ย ยอมยอมแล้วยอมแล้วโป้โป้มึงทำอะไรหน่อยดิ เฮ้ย โอ้ โอ้ โอ้ยยอมยอมแล้ว โป้พอโป้ โอ้ย โอ้ยไปนอนโอ้ยเหี้ยยอมเลย สัตว์ทำไมมันขึ้นได้วะ โป้กูกลัว โป้ ไม่เอา ไม่เอา ไอ้เหนื่อย โอ้ย โป้โป้ โป้ ไอ้สั่งเลิกถ่ายคลิปนี้
บ๊ายบาย มิ
โป้ช่วยหน่อยยอม
นหันมาบ๊ายบายหันมาบ๊ายบายเลย
โป้กูไม่ไหวแล้ว
ไอ้มินหันมาบ๊ายบายกันเลยบ๊ายบายกันบ๊ายบาย
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ช่วยหน่อยดิ